สอง สาม
พี่ต้นสวัสดีครับพี่นกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณก้องสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่อินดีมฮ่องกงครับ
ค่
ครับผม
เป็นไงบ้างครับครั้งนี้
ะ
โอ้สนุกครับผมมาครั้งเนี้ยมีตั้งหกสิบกว่าคน
อืม
ไม่น่าเชื่อแบบคือมันจำนวนคนมันเยอะอะ
ครับ
แล้วก็มีคนที่รอที่ไปรอบสองรอบสามด้วยจำนวนมาก
ครับครั้งที่แล้วเราเดินทางไปที่ดูไบอันนั้นสี่สิบกว่าคนหนึ่งรถบัสครั้งนี้สองรถบัสแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นไงครับ มาครั้งนี้
รู้สึกดีใจค่ะและรู้สึกตื่นเต้นค่ะที่เอ่อสามารถพิชิตทริปฮ่องกงได้ค่ะแล้วก็สามารถพาทีมงานมาได้ในความหวังครั้งต่อไปอยากพาทีมงานมาอีกหลายๆคนเลยค่ะคุณก้อง
ครับ ครับเพราะมาคนเดียวมาสองคนมันอาจจะไม่ได้สะใจก็ต้องพา
ค่ะคราวนี้พา
ใช่
มาด้วย
มาสี่คน
พามาสี่คน
ค่ะใช
ครับ
นะครับยังไม่รวมครั้งสองครั้งสามอีกนะ
่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ครับก็ต้องดีใจมากที่ได้เจอกับพี่นะตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่
ครับ
ก็ต้องขอบคุณมากที่มาร่วมเดินทางกับอินดีมและอยากจะเรียนถามครับพี่คงผ่านประสบการณ์มามากมายในวงการ
ค่ะ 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 ค่ะ
เหตุผลใดถึงตัดสินใจร่วมเดินทางกับอินดีมครับ
เริ่มแรกเลยเนี่ยเอาตรงๆเลยคือผมไม่รู้จักว่าเป็นอินดี
ครับ
ผมไม่รู้จักว่าเป็นพี่ก้องแต่ผมรู้ว่ามีโปรเจกต์หนึ่งซึ่งสามารถช่วยปลดหนี้ได้เราก็เข้ามาศึกษาพอเราเรารู้ถึงแผนการตลาดแล้วเรามั่นใจว่ามันน่าจะช่วยเราได้เพราะว่าผมทำธุรกิจมาก็มีทั้งขึ้นทั้งลง
ครับ ครับ
ก็มีหนี้สินอยู่
ครับ
แต่พอมาเข้ามาทำปุ๊บแล้วมารู้ว่าเป็นของพี่ก้องแบบโคตรมั่นใจเลยอ่ะมันมันเพิ่มมันทวีคูณขึ้นมาทันทีเลยว่าเป็นพี่ก้องเข้ามาทำนะ
ครับ โอ้เขาต้องขอบคุณมาก
ครับผม
ค่ะ
ผมว่ามันเรื่องของคนก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
ระบบก็ส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสำคัญสุดคือครอบครัวส่วนหนึ่งมากกว่า
แผนการจ่ายเงิน
ครับ
เป็นไงครับ
ใช่ค่ะเรื่องแผนการจ่ายเงิน
ฝั่งคุณผู้ชายไปแล้วคุณพ่อบ้าน คุณแม่บ้านว่าไงครับ
<laughs> เรื่องแผนการจ่ายเงินนี่สำคัญสุดค่ะคุณก้องเพราะ <laughs> เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าตอนตอนนั้นเรารู้มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเอ่อไปต่อไม่ไหวกับธุรกิจอื่นที่เราที่เราลงทุนไปพอมันมีโอกาสสำคัญนะคะที่เอ่อผู้นำเขามาแนะนำยัดเยียดโอกาสให้กับเราเราก็เลยรีบตัดสินใจทันทีค่ะคุณก้องโดยไม่รู้ว่า
ครับ วันศุกร์
ท่านประธานคือใครชื่อบริษัทอะไรนะตอนนั้นนะคะ
ก็คือดูด้วยแผนงานก่อนดูด้วยระบบ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก่อน
ใช่ค่ะ
พี่นกกับพี่ต้นเองทำก่อนมานี้ก็ทำซิงเกิล
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ ความแตกต่างเป็นไง
มันต้องลงทุนค่ะคุณก้องถ้าสมมุติเรามีทุนเยอะเราก็สามารถซื้อสินค้าในได้ในราคาที่ต่ำแล้วได้กำไรในราคาที่และและได้กำไรมากกว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเงินทุนนะคะคุณก้องเราไม่สามารถจะลงจะได้กำไรเยอะๆได้ใช่ไหมคะ
ใช่ และอย่างคือเราก็ต้องมาสต็อกสินค้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เงินเยอะแล้วก็ทุนมันอาจจะจมได้
เป็นความเสี่ยง
ครับ
ใช่
ก็มีเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็คือมีความตั้งใจ
ใช่
ใช่ค่ะ
มีระบบก็ทำงานไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ สมัครแล้ว
ครับ
ทำจริง ๆ แล้ว
ครับ
ผลลัพธ์เป็นไงระหว่างทางต้องเจออะไรครับพี่
ผลลัพธ์เลยดีมากเลยครับพี่ก้องเพราะว่าที่เนี่ยให้เราได้จริง
ครับ
แล้วให้ได้ตามที่เราอยากได้แล้วก็ระหว่างทางเจออะไรบ้างมันก็มีอุปสรรคทั่วไปก็มีทั้งคำครหานู่นนี่นั่นว่ามันจะไปได้จริงไหมมันจะรอดไหมแต่ถามว่า
ครับ
เราเชื่อมั่น เราเชื่อมั่นในตัวอินดีม
ครับ
ในความเป็นอินดีม ทั้งตัวพี่ก้อง ทั้งผู้บริหารท่านอื่น ทั้งผู้นำ แล้วก็ครอบครัวอินดีมทั้งหมด
ครับผม
เราเชื่อว่าพวกเราสามารถทำให้มันไปด้วยกันได้
ครับ
ครับ
ซึ่งผมว่าความสำเร็จของทั้งสองท่านก็คงมาจากการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ค่ะใช่
ครับ
ครับ ขอเคล็ดลับหน่อยให้กำลังใจพี่ต้นไงบ้าง เวลาที่ต้องเจอกับเรื่องราวที่มันท้าทายระหว่างทาง
ก็สมมุติว่าเราเจอปัญหาใช่ไหมคะคุณก้อง ก็บอกว่าไม่เป็นไรไปต่อค่ะ ซึ่งปกติเราก็ต้องเจอปัญหาอยู่แล้วค่ะคุณก้องเพราะว่าเราทำงานกับคน
ครับ
มันจะมีเจอปัญหามากหรือน้อยแค่นั้นเอง ซึ่งเราสองคนต้องผ่านมันไปให้ได้
ครับ
ค่ะ
อ๋อ ปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจอยู่
ใช่ค่ะ
แต่แต่เคล็ด
แล้ว
ค่ะ
ลับผมสองคนนะก็คือว่าถ้าเราสองคนเห็นด้วยว่าธุรกิจไหนที่จะทำด้วยกัน
ค่ะ
มันไปได้
ค่ะ
ถ้าภรรยาผมไม่เห็นด้วย
ค่ะ
มันจะไปไม่รอดจริง
ค่ะ
อืม นี่แหละ
ๆจริงๆนะคุณก้อง
ลูกผู้ชายตัวจริง <laughs>
<laughs> เออ ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าภรรยาบอกว่าไม่รอด
ไปได้ครับ
ถ้าภรรยาบอกว่าไปได้นั่นหมายความว่าไปได้แน่นอน
ไปได้ ใช่ครับ
ครับ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยคือถ้าเขาไปทำคนเดียวพี่นกไม่ตามกับเขา มันก็เหมือนกับว่า มันก็เหมือนกับว่าเขาไม่เต็มที่อะค่ะ เขาไปได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันจะค้านๆกันอยู่
มันพะวงเนาะ
แล้วมันอยู่ที่พี่นกอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเรามาด้วยกันห้าสิบบวกห้าสิบก็เป็นร้อย
ครับ ครับ
ทุกอย่างมันจะ perfect มาก
ก็เป็น perfect combination
ใช่ค่ะ
ครับลงตัวที่สุดเลยถ้าต้องบอกครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุกๆคู่หลายคู่ที่อาจจะมีโอกาสได้ดูอยู่ดู
ค่ะ
ใช่ครับ
ทางจะบอกกับครอบครัวที่พร้อมจะเป็นครอบครัวอินดีมในอนาคตจะบอกเขาบอกว่าไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าหากสนใจอยากจะเข้ามาทำธุรกิจอินดีมนะฮะศึกษาดีๆแล้วเข้ามาได้เลย ที่เนี่ยทำง่ายที่นี่ให้ผลลัพธ์ได้จริง ผมสองคนเป็นหนี้ผมเชื่อว่าที่นี่สามารถช่วยให้ผมสองคนปลดหนี้ได้เร็วกว่าที่อื่นที่ผมเคยทำมา แล้วก็มั่นใจได้ครับว่าที่นี่เนี่ยเราอยู่กันแบบครอบครัวเราอบอุ่น เราสนุกสนาน เราเคยร้องไห้ที่ไหนร้องไปเลย แต่มาที่นี่เราหัวเราะ
ครับ
ครับผม
พี่นกแล้วครับ
ก็เหมือนกับพี่ต้นนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ เข้ามาศึกษาอินดีมก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าดีหรือไม่ดีเหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่านะคะ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำค่ะ
ครับ ผมก็เชื่อว่าครับ
นะคะ
การตัดสินใจเป็นของทุกๆคนครับ
ค่ะ
ทุกๆอย่างคือชีวิตเราเราเลือกได้
ค่ะ
ศึกษาตัดสินใจ
ค่ะ
ส่วนจะลงมือทำหรือไม่ก็สุดแท้แต่ทุกท่านก็
ค่ะ
ครับ
แต่ก็หวังว่านะฮะจะมีโอกาสได้เจอกับทุกๆท่านนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ต้นพี่นกมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่คุณมากสวัสดี
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ